ตอนนี้เวลาประมาณ 7:08 นะครับ ดูสิหมอกทางด้านซ้ายคือเยอะมากนะครับ คิดว่าทางด้านหลังวัด น่าจะเป็นหมอกเลยล่ะ นะ
หนามากเลยอะ
อันนี้ด้านหน้า <laughs> วัดที่เราเดินขึ้นมานะครับ เห็นป้าเป็น แสงอาทิตย์นะครับ เหมือน แผ่ลงมาครับแหมเป็นเหมือนเป็นรังสีเลย นะครับ ก็จะมีเหมือนชาวบ้านหุงข้าวด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ จะมีเหมือนมีควันขึ้นมาเห็นปะ ตรงนี้สวยมากเลยนะ คือต้องขึ้นมาเช้าๆนะครับ ถึงจะเห็นภาพนี้ นี่นะ ดูดิ เนี่ยครับ ดูด้านหลังนะ เนี่ย เห็นปะเป็นหมอกหนาเลย เราน่าจะเดินไปปะทะหมอกได้นะ
จะสวยอะ
พระธาตุดอยกองมูลนะครับ
ร้านกาแฟ
โอเค อันนี้เราจะเดินไปทางหลังนะ อันนี้เป็นพระธาตุนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหลังดู พอดีเห็นว่าหมอกลงจัดเลย ลงอันนี้เป็นห้องน้ำนะ
ครับ
รู้สึกจะมีข้างหลังตรงนู้นด้วย
ใช่ห้องน้ำมีหลายจุด แต่ลงใต้ดิน
โอ้ยดูดิ ดูดิ ดูดิ คือหมอกอยู่ใกล้ๆเราเลยนะ
อืม
เห็นไหม โอ้ยตื่นเต้นจังเลย
หมอกมันน่าจะค่อยๆมาอีกเยอะเลยนะเนี่ย
ตอนนี้อากาศเย็น
เออ
เย็นขึ้นนะ
เย็นขึ้น
โอ้เย็นเลย
เดินขึ้นมาไม่ร้อนโอเคชิล
โอ้เย็นนะตรงนี้ <laughs> หนาวเลย
หนาวเหรอ
หนาวสะดุ้งเลย
ไม่หนาวนะ
หนาว
พอตั้มมีเหงื่อไง
อ๋อ
พอเหงื่อเยอะมันก็เลยนี่ร้อนกับเย็นมาปะทะกันระวังไม่สบายนะอย่างนั้น
ลองไปดูร้าน กาแฟเมื่อวานโอ้ยถ้าเกิดเปิดตอนเช้านี้ได้ก็ดีเนาะ นั่งกินตรงนั้น
มันยังไม่มีคนขึ้นมาไงตั้ม
ร้านค้ายังไม่เปิด
นี่เขาเพิ่งมาตั้งร้าน
ตอนนี้กี่โมง 7:14 นะครับ
พระยังทำวัดเช้าอยู่เลย
คือดูดิ เนี่ย หมอกเนี่ยห่างจากเราไปนิดเดียวเองนะครับ
อืม
คือตรงที่เรายืนอยู่เดินอยู่ตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นหมอกด้วยแต่แบบบางๆหน่อย เจอน้องคนนี้สะดุ้งทุกทีเลย <laughs> น้องแมวมีน้องแมวมาด้วยนะครับ นี่ โอเค มาถึงตรงนี้แล้ว
อย่าไปเหยียบพวกไม้ผุ
ขออนุญาตนะครับ คือเป็นเหมือนตรงนี้จะเรียกได้ก็เหมือนเป็น ด้านหลังเขาของพระธาตุดอยกองมูลนะครับ ครับ มาต่อนะ อันนี้เราก็ไปดูหมอกด้านหลังวัดมาแล้วนะครับ
อืม
อันนี้บรรยากาศยังตอนเช้าอยู่นะ 7:27 นะครับ ตีไปมาสัก 7:30 อากาศเย็น อากาศเย็นกว่าตอนเราเดินขึ้นมา ตอนเราขึ้นมาเขาบอก 23 องศา แต่ผมว่าขึ้นมาตรงเนี้ย หนาวกว่านะ น่าจะประมาณ 19-20 เนี่ยแหละครับ
แต่
1864นะครับ คือเดี๋ยวลองซูมให้ดูนะครับ นะจะประมาณนี้ครับ เมื่อเช้าก็มีแดดส่องมาจากช่องก้อนเมฆนะครับ แผ่ลงมาเลย
เราไปสอบฝนตกเนี่ยเราเอาน้ำผึ้งไปขวดเดียวเราก็ได้